ถ้าพูดถึงประเทศเนปาลเป็นประเทศหนึ่งที่มีแหล่งมรดกโลกทั้งทางธรรมชาติและทางวัฒนธรรมอยู่หลายแหล่งด้วยกันนะคะ และที่สำคัญที่ขึ้นชื่อเนปาลนั้นเป็นจุดกำเนิดของพระพุทธศาสนาค่ะ ตั้งแต่วันนี้จะมีการนำเสนอรายงานพิเศษชุดตามรอยพระพุทธบาทในพุทธอุทยานนะคะ วันนี้เป็นตอนแรกจะพาไปรู้จักกับเนปาลรวมไปถึงความภูมิใจของชาวเนปาลที่มีต่อประเทศของเขาที่เป็นแหล่งมรดกโลกกันก่อนค่ะ ประเทศเนปาลตั้งอยู่ในบริเวณเทือกเขาหิมาลัย นอกจากธรรมชาติที่สวยงามแล้ว ความเก่าแก่ของประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะการเป็นประเทศต้นกำเนิดแห่งพระพุทธศาสนา ทำให้มรดกโลกทางวัฒนธรรมหลายแหล่งอยู่ในประเทศเล็กๆแห่งนี้ เนปาลเป็นประเทศหนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมขึ้นชื่อเป็นมรดกโลกอยู่หลายแหล่งนะคะ ซึ่งก็ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่นี่จึงเป็นศูนย์รวมดวงใจของชาวพุทธจากทั่วโลกที่ต้องการจะเดินทางมาจาริกแสวงบุญ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเรียนรู้ความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ ปาตันเป็นเมืองหลวงในสมัยโบราณ ซึ่งยังเต็มไปด้วยร่องรอยความยิ่งใหญ่ของศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ ที่นี่มีวัดพุทธนับร้อยแห่ง จนถูกขนานนามว่าเมืองพันหลังคาทอง นอกจากจัตุรัสดูบาอันเลื่องชื่อ รายรอบไปด้วยเทวสถานใหญ่น้อยที่นักท่องเที่ยวต้องมาเยือนแล้ว ชาวพุทธยังนิยมไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดทอง ด้วยความเชื่อว่าจะเป็นเส้นทางขึ้นสู่สวงสวรรค์ วิถีชีวิตของชาวเนปาลดำเนินไปอย่างเรียบง่าย และผูกพันใกล้ชิดกับมรดกโลก ทั้งในแง่ของการมากราบไหว้บูชาด้วยความศรัทธา มาทำมาค้าขายของที่ระลึกให้แก่นักท่องเที่ยว และมาเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ สุชินคัตกิมัคคุเทศก์ชาวเนปาลที่เคยบวชเรียนอยู่ในประเทศไทยถึง สิบสอง ปี บอกถึงความภูมิใจที่ประเทศบ้านเกิดของเขาได้รับยกย่องเป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติ แต่ขณะเดียวกันก็สะท้อนว่ามรดกโลกในประเทศเนปาลยังขาดการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ แม้ว่าจะสร้างชื่อเสียงและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยว
จริงๆแล้วความภูมิใจของคนเนปาลมีไม่ใช่เฉพาะมรดกโลกก็ยังมีอีกอย่างอื่นที่ที่ของทั่วโลกที่รู้จักในประเทศเนปาลคือสวนลุมพินีวัน หนึ่ง สอง ยอดเขาเอเวอเรสต์ที่สูงที่สุดในโลก สาม พวกเขา ทหารกุรุคาเป็นทหารที่รับจ้างของอังกฤษ สามอย่างนี้นะที่ภูมิใจที่สุดของคนเนปาล แต่ในโรงเรียนหรือในอะไรต่างๆอาจารย์ครูบาอาจารย์ไม่มีการสอนคือการรักษามรดกโลก นะฮะก็อันนี้ก็ต้องเราก็ต้องการเผยแผ่ให้กระทรวง ศึกษาอีกครั้งหนึ่งว่าต้องรักษาอย่างไงในต้องมีกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ
เนปาลจึงเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ชีวิต ให้คนทั้งโลกได้เรียนรู้เรื่องการอยู่ร่วมกับร่องรอยอารยธรรม ว่าเราจะเลือกอดีต เลือกปัจจุบัน หรืออยู่ร่วมกันอย่างสมดุล คัมภีร์กฤษณปานีถ่ายภาพ Saisawan Khayanying รายงาน